ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้แล้วก็อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะจะมีความเคลื่อนไหวมีกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้สังเกตได้จากการที่มีเรือรบของหลายชาติที่กำลังเคลื่อนเข้าทะเลจีนใต้ในช่วงเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรเยอรมนีก็มานะคะรวมทั้งอินเดียด้วยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่เหล่านี้แล้วความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้มันจะส่งผลอย่างไรต่อเราประเทศไทยแล้วก็อาเซียนที่เราจะต้องเฝ้าระวังจับตาแล้วก็เตรียมพร้อมรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญค่ะก็คือรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันอาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข่าวที่ทั่วโลกสนใจไม่แพ้กันเลยกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะก็คือกรณีที่มีเรือรบทยอยเข้ามากันเรื่อยๆเลยแต่ก่อนเราจะเห็นพอพูดถึงเรื่องของเรือรบเนี่ยโอเคอเมริกาเนี่ยส่งเข้ามาประจำเลยแต่ว่ารอบนี้จู่ๆจะมีเรือรบของอังกฤษด้วยของเยอรมนีด้วยของอินเดียเข้ามาด้วยค่ะมันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับทะเลจีนใต้ในช่วงเวลานี้คะ
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทะเลจีนใต้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เอ่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเส้นทางการเดินเรือหลักที่เชื่อมโยงการค้าการลงทุนระหว่างประเทศครับ สินค้าส่งออกของจีน
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดินทางผ่านทะเลจีนใต้ทุกวันนะครับ สินค้าที่ไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีนำเข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดินทางผ่านทะเลจีนใต้ทุกวันนะครับ การค้าของอินเดียนะครับเดินทางผ่านช่องแคบมาลากาและทะเลจีนใต้ครึ่งหนึ่งของการค้าของอินเดียนะครับ น้ำมันดิบวันละ สิบห้า ล้านบาร์เรลเดินทางผ่านทะเลจีนใต้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอในทะเลจีนใต้เนี่ยมันก็มีการพิสูจน์แล้วโดย อี ไอ เอ นะครับว่ามันมีแหล่งพลังงานที่น่าจะมีปริมาณมหาศาลทั้งเรื่องของน้ำมันดิบทั้งเรื่องของก๊าซธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นหลายๆประเทศก็อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
อือฮึ
และในขณะที่มันเป็นเรื่องของเส้นทางการลำเลียงหลักของโลกเนี่ยหลายๆประเทศก็เลยกังวลในเรื่องของ safety of navigation แล้วก็ freedom of navigation ก็คือความปลอดภัยแล้วก็อิสระในการเดินเรือตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่างคนต่างอ้างสิทธิ์กัน แล้วมันมีพื้นที่ทับซ้อนกันเกิดขึ้น แล้วถ้ามันนำไปสู่อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาสักเล็กๆน้อยๆ แล้วมันนำไปสู่การปะทะกัน แล้วเส้นทางการเดินเรือตรงนี้มันใช้ไม่ได้ เศรษฐกิจโลกก็จะกลายเป็นอัมพาต
ค่ะ
แล้วประเทศที่คุมระบบโลจิสติกใหญ่ๆในโลกนี้เลยเนี่ยก็แน่นอนสหรัฐแล้วก็โลกตะวันตก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้เนี่ยมันก็กระทบเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ไปทั่วทั้งโลกครับ
ค่ะ ค่ะแต่ที่นี้ค่ะคือพอพูดถึงทะเลจีนใต้โอเคเราจะได้ยินข่าวอ่ะเรือของจีนเรือของอเมริกาแต่จู่ๆจะมีเรือของสหราชอาณาจักรของเยอรมนีของอินเดียเข้ามาเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยค่ะมันมันไม่ผิดปกติเกินไปเหรอคะอาจารย์คะ
เอ่อผมผมคิดว่าตรงนี้ครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า
ค่ะ
ทำไมพื้นที่ตรงนี้มันถึงกลายเป็นพื้นที่ที่ทุกคนเรียกร้องแล้วก็มีเรือของต่างประเทศเข้ามาเดินทางเต็มไปหมดนะครับ
อือฮึ
เอ่อจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับเอ่อกฎหมายที่เราเรียกว่าเอ่อ ยู เอ็น ซี แอล โอ เอส นะครับ ยู เอ็น ซี แอล โอเอส
ค่ะ
หรือว่า United Nations Convention on the Law of the Sea
ค่ะ
อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลนะครับที่เป็นการกำหนดนะครับว่าตรงไหนเป็นทะเลหลวงตรงไหนเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะตรงไหนเป็นทะเลอาณาเขตตรงไหนเป็นเขตต่อเนื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นและเป็นที่ยอมรับกันในปี หนึ่งเก้าแปดสอง
อือฮึ
แต่ทะเลอ่ะมันอยู่ตรงนั้นมาเป็นแสนปีล้านปีแล้วถูกต้องไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มันก็เลยมีการอ้างสิทธิ์กันมาในอดีตการนานพ้นเต็มไปหมดเลยแต่ปกติเวลาเราพูดถึงไอ้พื้นที่ที่มันเป็นคอนฟ lict ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นมรดกตกทอดจากช่วงของการล่าอาณานิคมซะมากกว่า เพราะฉะนั้นการล่าอาณานิคมเนี่ยมันปะทุความขัดแย้งสูงสุดก็คือสงครามโลกครั้งที่สองจักรวรรดินิยมในพื้นที่นี้เต็มไปหมดถูกต้องไหมครับโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยใน Pacific Theater เนี่ยญี่ปุ่นเองก็เป็นคนที่ออกมาลุกลานใครต่อใครเต็มไปหมดเลยและกองกำลังสำคัญที่ช่วยทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรรบชนะกับกองกำลังของญี่ปุ่นเนี่ยคือกองกำลังของจีน
อือฮึ ค่ะ
แต่เวลาเราพูดถึงกองกำลังของจีนเนี่ยมันมีความซับซ้อนครับเพราะกองกำลังของจีนตอนนั้นมันเกิดขึ้นจากการรวมพลังกันของสองฝ่ายคือฝ่ายที่เราเรียกว่าพรรคก๊กมินตั๋งหรือว่า Republic of China กับฝ่ายที่เราบอกว่าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งตอนนั้นร่วมมือกันเพื่อขับไล่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นแพ้สงครามจีนเป็นผู้ชนะสงคราม
ค่ะ อือฮึ
จีนก็เลย declare ครับว่าไอ้การปลดอาวุธของญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อย่างเช่นหมู่เกาะพาราเซลซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของทะเลจีนใต้หมู่เกาะพราทัสแล้วก็หมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทะเลจีนใต้หรือว่าเกาะทั้งหมดเลยเนี่ยในทะเลจีนใต้เนี่ยถือเป็นเขตของจีน
ค่ะ
แล้วจีนก็ไปเรียกร้องข้อเรียกร้องเนี่ยครับกับทีมของสัมพันธมิตรก็คือทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสทั้งอเมริกาก็ดันไปยอมรับในเรื่องนี้ด้วยในสนธิสัญญาที่เราเรียกว่าเป็น Cairo Declaration ปี หนึ่งเก้าสี่สาม ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองมันจะจบแล้วพอสงครามโลกครั้งที่สองจบมันก็ยังไปพูดเรื่องนี้อีกใน
ค่ะ
Potsdam เอ่อ Proclamation ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หลังจากสงครามโลกมันสงบไปแล้วเพราะฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่ห้า มันก็เลยเป็นการรับรองอะครับว่าโอเคพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตของจีนแล้วมันก็เป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีไอ้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เนี่ยสมัยที่จีนยังเป็นสาธารณรัฐจีนอยู่ยังเป็นของก๊กมินตั๋งอยู่เนี่ยก๊กมินตั๋งแล้วก็สาธารณรัฐจีนก็เลยออกแผนที่มาครับเขาเรียกแผนที่ฉบับนี้ว่า Map of South China Sea Island แล้วก็บอกว่าไอ้เกาะแก่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเกาะของจีนทั้งหมดเลยในทะเลจีนใต้แล้วก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกยอมรับกันแต่แล้วโลกก็เข้าสู่ช่วงสงครามเย็นครับพอโลกเข้าสู่ช่วงสงครามเย็นปัญหามันเลยเกิดเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในสงครามเย็นเนี่ยพรรคก๊กมินตั๋งดันแพ้พรรคคอมมิวนิสต์ไงฮะ แล้วจีนก็เปลี่ยนจากสาธารณรัฐจีนเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่หนึ่งตุลาคมปีหนึ่งเก้าสี่เก้า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสงครามเย็นเกิดขึ้นแล้วจีนเปลี่ยนแล้วก๊กมินตั๋งหนีไปอยู่ไต้หวันพยายามจะแยกไต้หวันออกเป็นประเทศใหม่แล้วแล้วก็ยังเคลมพื้นที่บนจีนอยู่ในขณะที่บนแผ่นดินใหญ่กลายเป็นคอมมิวนิสต์ไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เคยเป็นพันธมิตรกันกลายเป็นศัตรูกันอ่ะ
ค่ะ
อเมริกาเยอรมันตะวันตกอังกฤษฝรั่งเศสก็ไม่เข้ากับจีนแล้วอ่ะถูกต้องไหมครับในขณะที่จีนเองเขาก็ยังอ้างสิทธิ์ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นในวันที่ตัดสินทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะแล้วญี่ปุ่นยอมเซ็นสนธิสัญญาสันติภาพเพื่อบอกว่าฉันแพ้สงครามแล้วแล้วใครจะได้อะไรไปบ้างอ่ะที่ซานฟรานซิสโกในปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง
อืมค่ะ
ตอนนั้นอ่ะจีนเป็นคอมมิวนิสต์ไปแล้วไงฮะแล้วในขณะนั้นอเมริกาเองก็มีอิทธิพลเหนือเวียดนามใต้มีอิทธิพลเหนือฟิลิปปินส์ก็เลยบอกฟิลิปปินส์ก็บอกเวียดนามใต้ว่า
ค่ะ
เนี่ย ไปที่ declare ซะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นของเวียดนามกับเป็นของฟิลิปปินส์ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้
ค่ะ
conflict ในทะเลจีนใต้ก็เกิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
ค่ะพออาจารย์พูดอย่างเงี้ยค่ะนึกถึงตอนล่าสุดเลยเพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนนะคะมีประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนแล้วก็เรียกร้องว่าโอเคอยากจะให้ชาติสมาชิกอาเซียนเนี่ยมาร่วมมือกันกับจีนนะในการป้องกันในการยับยั้งการแทรกแซงจากภายนอกภูมิภาคอันนี้ตัวที่หนึ่งแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
ประโยคที่สองที่หวังอี้พูดเนี่ยหวังอี้บอกว่าอธิปไตยของจีนรวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆในทะเลจีนใต้นั้นมันสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศนะคะจีนไม่เคยอ้างอะไรใหม่และจะยึดมั่นกับจุดยืนที่มีมาตั้งแต่เดิมอย่างมั่นคงก็คือหมายถึงตัวที่อาจารย์พูดนี้ใช่ไหมคะที่
ใช่ถูกต้องครับ
ที่ที่อเมริกาไปตกลงกับเขาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าเขาไม่ผิดไงค่ะ
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมี administration ของโจไบเดนเนี่ยในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์คือเอาตัวเองเอาสหรัฐอเมริกาออกจากความตกลงในเวทีโลกทั้งหมดเลย
ค่ะ
ใช้นโยบาย inward looking อย่างเดียวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้พันธมิตรในเรื่องของการทหารอย่างเช่นเนโตมันเสื่อมลงมากถูกต้องไหมแล้วรัสเซียเองที่ยึดไครเมียไว้ก็ทำให้เนโตไม่สามารถไปเอาพื้นที่คืนมาได้โน่นนี่นั่นแต่พอหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ออกไปโจไบเดนเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโจไบเดนเองก็พยายามที่จะกลับมาเป็นพี่เบิ้มใหม่เพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติของอเมริกามันยังต้องการให้อเมริกาเป็น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
hegemon น่ะเป็นคนจัดระเบียบโลกเพราะฉะนั้นโจไบเดนเองก็มาสร้างพันธมิตรนะครับเราจะเห็นพันธมิตร
ค่ะ
The Quad ใช่ไหมครับนั่นก็คืออเมริกาอินเดียญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วเดี๋ยวก็จะมีการซ้อมรบไปคุยกันเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยอเมริกาจะกลับเข้าเนโตอีกรอบนึงแล้วนะ
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพันธมิตรในการทหารไม่ว่าจะเป็นกับเยอรมันกับอังกฤษกับใครต่อใครเนี่ยกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มันเป็นจุดเปราะบางตรงนี้แล้วยิ่งนาทีนี้เนี่ยมันเป็นนาทีที่อเมริกา
ค่ะ
เสียพื้นที่ในตะวันออกกลาง จำได้ไหมครับว่าเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ดีๆอเมริกาก็ถอนกำลังออกไปจากอัฟกานิสถานหลังจากที่ไปบุกเขาไปยึดครองเขาอยู่ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ในตะวันออกกลางอเมริกาเสียรังวัดมาก
ค่ะ
และพื้นที่ใหม่ที่อเมริกาต้องการใช้ในการปิดล้อมมหาอำนาจใหม่ ซึ่งเป็นผู้ท้าทายของอเมริกาก็คือจีน ดังนั้นช่วงนี้เราก็จะเห็นอเมริกาสร้างพันธมิตรในการปิดล้อมจีน
ค่ะ
ในขณะที่จีนเองก็ไม่ใช่เล่นครับ
ค่ะ
จีนเองเนี่ยแน่นอนพยายามขยายอิทธิพลผ่านโครงการที่เราเรียกว่า Belt and Road Initiative แล้วก็สร้างเส้นทางการค้าสร้างโครงสร้างพื้นฐานว่าเอ้ยถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้นะ เราจะสามารถใช้รถไฟ เราจะสามารถใช้ท่าเรือในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในอาเซียน ในปากีสถาน ในพม่า ใน เส้นทางที่เชื่อมรัสเซียเข้าไปยุโรป แล้วลดความสำคัญของการที่จีนต้องพึ่งพาทะเลจีนใต้ได้ และในขณะเดียวกันครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่มันเป็นกระบวนการที่ทำให้ฝ่ายโลกตะวันตกรู้สึกว่าจีนยั่วยุสหรัฐ แล้วก็ยั่วยุโลกตะวันตกมากๆเลยก็คือเมื่อช่วง ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ ช่วงปลายเดือนที่ผ่านปลายเดือนมกราคมปีนี้จีนเปลี่ยนกฎหมายครับ จีนปรับกฎหมายเขาเรียกว่า China Coast Guard Law ครับ
อือ ฮึ
China Coast Guard Law หรือว่ากฎหมายของกองกำลังป้องกันชายฝั่งของจีนเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่หมดครับ แล้วมันเปลี่ยนใหม่หมดตรงนี้มันอนุญาตเลยครับว่าไอเขาเรียกอะไรล่ะ ในใน draft ที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่า Coast Guard หรือว่ากองกำลังป้องกันชายฝั่งของของจีนเนี่ย is allowed อนุญาตให้ใช้
ค่ะ
all necessary means ใช้วิธีการไหนก็ได้ to stop and prevent threats from foreign vessel เพื่อที่จะหยุดยั้งและป้องกันภัยคุกคามจากเรือของต่างชาติ แล้วมันระบุเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้ามีกองกำลังหรือมีผู้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ที่จีนอ้างสิทธิ์เนี่ยมาในรูปแบบไหน
ค่ะ
ถ้ามาในรูปแบบนี้ให้ใช้อาวุธระดับที่เป็น handheld weapons ถ้ามาในถ้ามาในระดับนี้ให้ใช้อาวุธติดเรือ shipborne ถ้ามาในระดับนี้ให้ใช้ airborne คือใช้เครื่องบินไปถล่มได้
อือฮึ
ใช้ missile ไปถล่มได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วยังบอกด้วยนะครับว่าไอ้คนที่ทำแบบนี้ตามกฎหมายนี้ที่เป็นนายพลหรือเป็นกัปตันหรือเป็นทหารเรือไม่ใช่ทหารเรือ ป้องกันชายฝั่งคนนั้นน่ะทำในพวกนี้ไปเนี่ยไม่มีความผิดนะครับ และอาจจะได้รับความดีความชอบที่ปกป้องอำนาจอธิปไตยด้วย
อือฮึ
เพราะนั้นกฎหมายของจีนเองก็มีลักษณะยั่วยุ
ค่ะ
ในขณะที่อเมริกาเองถึงแม้ว่าจะยอมรับ นโยบายจีนเดียวถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่ทำก็คือถ้าคุณยอมรับนโยบายจีนเดียวจริง ไต้หวันเป็นเกาะหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ เพราะฉะนั้นช่องแคบไต้หวันที่อยู่ระหว่างไต้หวันกับแผ่นดินใหญ่
ค่ะ
ก็เป็นน่านน้ำภายในสิ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ช่องแคบไต้หวันเนี่ยตามคำจำกัดความที่อเมริกายอมรับในเรื่องของของเอ่อนโยบายจีนเดียวมันก็จะต้องเป็น
อืม
internal water ถ้าเป็น internal waters ก็แปลว่าถ้าเรือรบของอีกประเทศหนึ่งแล่นผ่านพื้นที่ตรงนี้โดยไม่ขออนุญาตล่วงหน้าถือว่าเป็นการประกาศสงครามไงเพราะมันอยู่ในพื้นที่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สิบสอง ไมล์ทะเลจากชายฝั่ง แต่ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งที่โลกกำลังมีโควิดเนี่ยครับจนถึงเดือนกรกฎาคม อเมริกาเอาเรือรบไปผ่านช่องแคบไต้หวันมาแล้วเจ็ดรอบเพราะนั้นเราจะเห็นว่าต่างฝ่ายต่างก็
ค่ะ
ก็ขิงก็ราคาก็แรงครับ
ค่ะ คืออาจารย์อาจารย์คะถ้าดูอย่างนี้แล้วค่ะโอเคตอนนี้เราเข้าใจความขัดแย้งแล้วว่ามันก็เป็นผลพวงมาจากอเมริกาไปยอมรับตั้งแต่แรกด้วยแต่ถ้ามองในแง่มุมมองปัจจุบันอย่างอย่างเส้นประเก้าที่จีนเขาลากมาค่ะมันก็มันก็คลุมไปทุกประเทศเลยค่ะอาจารย์อย่างเวียดนามอย่างฟิลิปปินส์เองอ่ะคือมันก็มันก็กินพื้นที่ของเขาไปหมดเลยเขาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมในการที่จะโต้แย้งไหมคะ
ใช่ครับแล้วจริงๆแล้วพอพอเป็นการชอบธรรมในการโต้แย้งอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะ
ค่ะ
มาพูดคุยกันถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะจบให้ได้ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรยังไงในการที่จะดูแลพื้นที่ตรงนี้ร่วมกันอย่างถ้าเป็นบนบกก็อาจจะมีการปักปันเขตแดนถูกต้องไหมครับถ้าเป็นในน้ำก็อาจจะเหมือนกับประเทศไทยกับมาเลเซียที่สามารถจะหาข้อยุติกันได้คือสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นว่าไอ้
ค่ะ
ยู เอ็น ซี แอล เอส หรือว่าอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลเนี่ยมันออกมาปี หนึ่งเก้าแปดสอง เพราะฉะนั้นไอ้ข้อตกลงที่มันทำไว้ก่อนหน้านั้นน่ะ
ค่ะ
แต่ละประเทศก็สามารถที่จะสงวนสิทธิ์ยังคงใช้ข้อตกลงเหล่านั้นได้ถูกต้องไหมครับอย่างในกรณีของประเทศไทยกับมาเลเซีย ถ้าเป็นไปตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปี หนึ่งเก้าแปดสองอ่ะ เกาะโลซินจะไม่ใช่เกาะนะครับ เกาะโลซินที่เป็นเกาะที่เราอ้างสิทธิ์แล้วทำให้อ่าวไทยเรากว้างแล้วเข้าไปในแอ่งน้ำมันอย่างทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ใช่เกาะมันจะกลายเป็นแค่หินโสโครกแล้วเราจะมีอ่าวไทยที่แคบกว่านี้
อือฮึ
เช่นเดียวกับเกาะกงที่อยู่หน้าเกาะกูดของกัมพูชาไอ้ที่เราไปปักหลักไว้ตั้งแต่เราดีลกับฝรั่งเศสในช่วงที่ฝรั่งเศสยังยึดครองกัมพูชาถ้าเอาตามกฎหมายทะเลปี
อืม ค่ะ
หนึ่งเก้าแปดสอง ตรงนั้นไม่ใช่เกาะนะครับตรงนั้นเป็นแค่แนวหินโสโครกเพราะฉะนั้นอ่าวไทยเราจะแคบกว่านี้ทรัพยากรเราจะหายมากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นพอ
อือฮึ
ยู เอ็น ซี แอล เอส ออกมาในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เราก็บอกว่าเรารับทราบเรายอมรับ ยู เอ็น ซี แอล เอส แต่ในกรณีที่เราเคยตกลงกับประเทศเหล่านี้ไว้ได้แล้วอ่ะเราขอสงวนสิทธิ์ได้ไหมว่าจะใช้ข้อตกลงเพื่อแบ่งพื้นที่แบบนั้นต่อไป แต่ในกรณีของทะเลจีนใต้มันไม่เกิดแบบนั้นเนี่ยครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศมันมีเรื่องของสงครามเย็นมันมีเรื่องของความขัดแย้งมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่อ่ะไม่สามารถที่จะแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ร่วมกันได้แล้วมันก็ยังมีคนจากภายนอกอย่างเช่นที่เราเห็นน่ะสหรัฐอเมริกาเข้ามาล่าสุดเราเห็นสหราชอาณาจักรเอาเรือมาผ่านเราเห็นเยอรมันเอาเรือเข้ามาผ่านเราเห็นอินเดียกำลังจะเอาเรือไปผ่าน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ลักษณะแบบนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นการ
ค่ะ
ยุและทำให้มันยังไม่สามารถที่จะแสวงหาทางออกร่วมกันโดยประเทศหรือเขตเศรษฐกิจที่ ที่ใช้ประโยชน์และมี location อยู่ตรงนี้ได้จริงๆครับ
ค่ะ